สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันเข้าพรรษานะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่ดีๆ นะคะ มีหลวงพ่อจากชุมแพนะคะ ท่านโทรมาหาแอดเมื่อเช้านะคะ แล้วก็บอกว่าอยากจะมาแบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆ ช็อตเด็ดๆ นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาท่านใหม่นะคะ เพราะว่าแอดก็บอกให้ท่านวางสายนะคะ แอดก็จะโทรหาท่านค่ะ ท่านผู้ชม
ฮัลโหล
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ที่ผ่านมาหลวงพ่อมันก็เข้าเนาะ เลขเนาะ
ค่ะ
มันเข้ามา
กี่งวดแล้วคะหลวงพ่อ
สี่ห้างวดแล้ว
อ๋อ สี่ห้างวดแล้วเนาะ ค่ะ
เมื่อกี้หลวงพ่อพูดถึงเลข 70 เนาะ
เริ่มใหม่เลยค่ะหลวงพ่อ เพราะว่าแอดก็ขออัดใหม่เลยค่ะ
<laughs> นั่นแหละ มันเริ่มมาตั้งแต่งวด 45 โน้นมา เริ่มเข้า เลขมันเริ่มเข้า แล้วก็มางวดหลังนี่หลวงพ่อก็มางวด 61 กับ 17 เนาะ
ค่ะ
อันนี้โยมก็ถูกด้วย หลวงพ่อก็ได้เงินด้วย
อ๋อ เจ้าค่ะหลวงพ่อ
พอมางวดหลังนี่มันก็หลุดไปงวดเดียว พอมางวด 70 ที่ผ่านมาเนาะ
เจ้าค่ะ ค่ะ 70 ค่ะ งวดที่ผ่านมาล่าสุดค่ะ
อันนี้หลวงพ่อก็ซื้อมัน ซื้อลองซื้อดูก็ได้เงินอีก
อ๋อ
แล้วโยมก็ถูกด้วยอีก มันออกบน 25 ใช่ไหม
ค่ะ บน 25 725 ค่ะ
นั่นแหละ ทีนี้มา หลวงพ่อก็เลยอยากแบ่งปัน FC บ้าง แอดบ้างนะ
ค่ะ ก็เลย ขอบพระคุณมากค่ะหลวงพ่อ
<laughs> เห็นเบอร์โทรพอดี
เจ้าค่ะ
ก็เลยโทรมาว่า เออ คิดอยากแบ่งปันสิ่งที่ดีๆ บ้างเนาะ
ค่ะ เผื่อว่าจะโชคดีร่วมกันนะหลวงพ่อ แนวทาง
คือเลขหลวงพ่องวดนี้นะ มันเป็นเลขคำนวณนะลูกเด้อ
ค่ะ
หลวงพ่อคำนวณได้มาตัวเด่นมันจะมีอยู่สี่ตัวเนาะ ตัวหลักมันนะ
ค่ะ
ตัวหลักมันมีอยู่สี่ตัว เขียนไว้เด้อ
ค่ะ ค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะหลวงพ่อชุมแพ
เขียนไว้
แนวทางจากหลวงพ่อชุมแพเป็นเลขสูตรเนาะ เลขสูตรคำนวณ แอดขอจดแป๊บหนึ่งค่ะ เลขสูตร คำนวณ ค่ะ ถูกมาแล้ว 4-5 งวดเนาะหลวงพ่อ
ใช่ มา 4-5 งวดแล้ว
ถูก 4-5 งวดติด ค่ะ
แล้วก็งวดนี้หลวงพ่อจะให้เด่นที่คำนวณได้มาเนาะ
ค่ะ
ที่เลขที่หลวงพ่อคำนวณได้มามันมีเลขหลักของมันเลขเด่นมันว่างั้นเถอะ
เด่นเนาะค่ะ
เลขเด่นเลขหลักของมันนะ มันจะมีอยู่4ตัว ที่คำนวณได้มาเลขหลักมันนะ
เลข เด่น ค่ะ ตัวไหนคะหลวงพ่อ
มีอยู่ เลข9
เลข9
เลข8
เลข8
เลข1
เลข1
เลข0
ค่ะ เลข0
มีอยู่4ตัวเด้อลูกเด้อ
ค่ะ เลขหลักใช่ไหมคะ
ใช่เลขเด่นเลขหลักมันที่คำนวณได้มาเป็นตัวหลักมันนะตัวเด่นมัน แล้วก็ ทีนี้หลวงพ่อจะมาให้วิ่ง เอาวิ่งตัวเดียวเลยบนล่างเด้อ
ค่ะ วิ่ง บนล่าง
ให้วิ่งบนล่างไว้ถ้าวิ่งบนเกิดมันออกล่างก็ไม่ได้เงินอีกถ้าวิ่งบนอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขมันหลวงพ่อมันจะเข้าล่างเข้าบน บางทีมันก็ออกล่างบางทีมันก็ออกบนอย่างนี้นะ มันก็เลยต้องให้เล่นบนล่างเอาไว้
ค่ะ
คนที่จะวิ่งเด้อ วิ่ง8ตัวเดียวลูก
อ๋อ วิ่ง8ตัวเดียว
บนล่างไว้ วิ่ง8ตัวเดียวบนล่างไว้
ค่ะ วิ่งบนล่าง8ตัวเดียวเนาะค่ะ
ไม่ใช่วิ่งบนอย่างเดียวต้องวิ่งล่างไว้ด้วย
ค่ะ แอดเขียนไว้แล้วค่ะ วิ่งบนล่าง8ตัวเดียวค่ะ
แล้วก็ทีนี้ หลวงพ่อก็จะ ให้จะจับคู่
ค่ะ
จับคู่ตัวเลข
จับคู่เนาะ
ตัวเลขวันนี้มันอาจจะมา เลขเป่าด้วยแล้วเลขเป่า
เลขเป่าแบบไหนเนาะหลวงพ่อ
เพราะว่า มันเป็นวันเดือน8สิงหาเนาะ
ค่ะ
เดือน8สิงหาเลขวันพระด้วย เลขงวดสุดท้ายของปีนี้ด้วยวันอาทิตย์นะ
ค่ะ
มันมักจะมาเป็นเป่าๆสักหน่อย
เป่าเป่า
แล้วก็หลวงพ่อก็จะให้จับคู่ให้ 11
11
88
โอ้ชนกับพี่ลิมพี่ลิมเลยค่ะ88
77
77
11 88 77อันนี้เลขเป้าหลวงพ่อเด้อ
ค่ะ
อันนี้ก็ทีนี้ก็จะจับคู่ให้สองตัวอีก81
81
8118กลับด้วยเด้อเลขหลวงพ่อมันต้องกลับ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อบนล่าง ให้เล่นบนล่างไว้
81อ๋อ81ตัวเดียวบอหลวงพ่อ
8118
8118
กลับไว้พร้อม
ค่ะ
แล้วก็ <coughs> มา8118แล้วก็1771
17 71
แล้วก็1441
14 41
แล้วก็9119
19
91
ค่ะ1991
แล้วก็3993
39 93
3113
31 13
ลองนับดูมันมีกี่ชุด
1 2 3 4 5 6 6ชุดค่ะหลวงพ่อ
เลขสองตัวนี่6ชุดเนาะ
ค่ะ
ถ้านับรวมทั้งเปาเป็นเท่าไหร่นี่เปา
9ชุดค่ะหลวงพ่อ อันนี้
ก็คงจะแค่นั้นเลยเนาะ
เป็นเลขเป่าเลขเป่า เลขเป่า เป็นยังแอดไม่ค่อยเข้าใจค่ะหลวงพ่อเลขเป่า
เล ขเปาก็คือเลขตัวเดียวกันนะ
อ๋อ ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
อะไรเลขตัวเดียวกันนั่นแหละเลขเปาเขาเรียกเลขเปา
ก็ อ๋อเจ้าค่ะ
เออ แล้วก็สามตัวด้วย
ทั้งหมด 9 หางค่ะ
สามตัวด้วย
อ๋อมี3ตัวด้วย ค่ะ
แล้วสามตัวนี้หลวงพ่อจะให้ไอ้นั่น ให้ <coughs> 3 317
317
371
371
318
318
381
381
แล้วก็ 314
เต็มหน้ากระดาษเลยหลวงพ่อ 314
เออ นั่นแหละ
314
มันก็ไม่มากหรอก แล้วเอาอีกตัวหนึ่งเด้อ
จ้ะ
981 918 แค่นี้แหละเนาะ
981 จ้ะ
ก็ทีนี้หลวงพ่อจะไม่ แล้วแต่โยมจะซื้อหมดหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่ ให้เลือกซื้อตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะ
ให้หลวงพ่อเน้นให้ค่ะว่าตัวไหนคะหลวงพ่อ
คือหลวงพ่อจะเน้นเลขวิ่งนะ
อ๋อ เน้นเลขวิ่ง
วิ่งที่ 8 ตัวเดียวนะ
ค่ะ
หลวงพ่อจะให้วิ่ง 8 ตัวเดียว ที่เหลือนี่ก็ที่สองตัวสามตัวแล้วแต่โยมจะเลือกเล่นนะ
ค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อเลขหมดทุกตัวนี่หลวงพ่อชอบหมด
โอ้ ชอบทุกตัวเลยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่
อุ้ย ถ้าซื้อทุกตัวคงไม่ไหวค่ะหลวงพ่อ เยอะเกินค่ะ
เออ ถ้าเขาจะเล่นจริงๆ ก็ให้เขาเล่น 8118 เด้อ
อ๋อ 8118
แล้วก็ให้เขาเล่นเลขเป่าไว้ 88 11 77
อ๋อ เจ้าค่ะ
แค่นี้แหละนะ
ค่ะ ตัวที่เด่นคือ 11 88 77 แล้วก็ 81 18 แค่นี้เนาะหลวงพ่อ
เออ
เจ้าค่ะ แล้วหลวงพ่อ
แล้ววิ่ง วิ่งนี่อยากให้วิ่ง ถ้าวิ่งก็ได้เงินนะ
วิ่ง 8 ตัวเดียวบนล่างเนาะหลวงพ่อ
เออ เออ เออ
อ๋อ
ถ้าใครวิ่งก็ได้เงินนะ
เจ้าค่ะ
ยังไงก็ต้องมาเลขคู่เนี่ย เลขคู่เนี่ย เลขตัวเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
บนล่าง ให้เขาเล่นบนล่างไว้
อ๋อ จ้ะ
81 81 นี้หลวงพ่อก็มั่นใจ 8118
ค่ะ
ที่หลวงพ่อเด่นให้ไปเนี่ย ซื้อใคร ถ้าจะซื้อก็ซื้อ 1881 สองตัว
ค่ะ
แล้วก็ให้ซื้อเลขตัวเดียวกันนะ 11 88 77 เนี่ย
ค่ะ 11 กับ 88 แอดก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะหลวงพ่อ
แล้วก็ให้ซื้อบนล่างไว้
อ๋อ
ถ้าเขาเล่นใต้ดินนะ เล่นอะไร
ค่ะ
ถ้าไม่เล่นใต้ดินก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้
จ้ะ ก็แล้วแต่ผู้เล่นเนาะหลวงพ่อเนาะ
เออ นั่นแหละ
จ้ะ
แล้วแต่ผู้จะเล่น
ค่ะ
แต่วิ่งนี่หลวงพ่ออยากให้วิ่งบนล่างไว้
อ๋อ วิ่งบนล่างเลยเนาะหลวงพ่อ
เพราะว่าเลขมัน ถ้าไม่เข้าล่างมันก็เข้าบนนะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวนี้อัดคลิปอยู่เนาะ
ค่ะ อัดคลิปอยู่ค่ะหลวงพ่อ
แอดอยู่สุรินทร์เหรอ อยู่
อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะหลวงพ่อ อำเภอสังขะค่ะ
อ๋อ อยู่อำเภอสังขะเนาะ
ค่ะ แอดก็ต้องขอขอบคุณหลวงพ่อมากๆ นะเจ้าค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะเจ้าค่ะ
เออ อ่ะ เจริญพร โยมก็ให้โชคดีเด้อ
ค่ะ สาธุค่ะ
ทุกคน แอดทุกคนทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายของเจ้าให้โชคดีทุกคนทุกคนเด้อ
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆ อีกรอบนะคะ จากหลวงพ่อคนชุมแพนะคะ ท่านผู้ชม ท่านก็โทรมาแบ่งปันแนวทางสูตรคำนวณเป็นงวดแรกนะคะ จะแม่นหรือไม่แม่นต้องรอลุ้นด้วยกันนะคะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะคะ เลขเด่นนะคะ เป็นเลขหลักนะคะ เลขเด่นมี 9 มี 8 มี 1 มี 0 นะคะ มี 9 มี 8 มี 1 มี 0 นะคะ วิ่งบนล่างมี 8 ตัวเดียวนะคะ วิ่งบนล่างคือ 8 ตัวเดียวนะคะ สำหรับ FC ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งนะคะ แล้วก็จับคู่เป่านะคะ คู่เป่าจะเป็นเลขเบิ้ลนะคะ ท่านผู้ชมคือ 11 88 แล้วก็ 77 นะคะ ตอนแรกแอดก็ไม่เข้าใจว่าเลขเป่าคืออะไรนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าเลขเบิ้ลก็พอจะเข้าใจหน่อยนะคะ แล้วก็จับคู่ได้มี 81 18 17 71 14 41 19 91 39 93 31 13 นะคะ สำหรับสองตัวนะคะ สามตัวมี 317 371 318 แล้วก็ 381 314 แล้วก็ 981 นะคะ แต่ตัวที่เด่นที่สุดนะคะ ตัวที่เด่นที่สุด ก็จะมีเลขเบิ้ลนะคะ เลขเบิ้ล 11 88 77 นะคะ แล้วก็ 8118 นะคะ ตัวที่เด่นก็มีแค่นี้นะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ซึ่ง 1188 ก็จะตรงกับเลขของพี่ลิมนะคะ พี่ลิมค่ะ ไม่ใช่พี่ลิม พี่ลิมนะคะ ที่โทรมาแบ่งปันนะคะ บอกว่าเห็นตัวเลขลอยมา 11 กับ 88 นะคะ เพราะว่าแอดก็จัดไว้หลายใบแล้วนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนานะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับสูตรของหลวงพ่อคนชุมแพนะคะ สาธุ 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 ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ